สวัสดีครับวันนี้เราจะมากินขนมในวัยเด็กนะครับ นี่คือขนมในวัยเด็กครับ <laughs> เรื่องคนนำเลย ครับเอ้ย ในเปิดรักไฟ นี่ก็กินขนมวัยเด็กกันแล้วนะครับนี่คือตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไร ตัวอะไรวะ ช่างแม่ง อันนี้จะเป็น นี่คือไซเซอราท็อป หลุดไปแล้ว ส่วนนี้ไทแรนโนซอรัสใช่ปะไม่ใช่น่าจะทีเล็กไม่ใช่น่าจะเลตเตอร์ก็ได้ นี่คือแรปเตอร์หรือเปล่า ไม่รู้ไม่ออก ไงอะ ไทรเซอราท็อปมาแล้วไทรเซอราท็อป
ค้างที่3 วันค่ะ
ไทสาวคอยาวมาแล้ว
ได้จ้า
ได้อยู่ อะไร
มีคนมาเพิ่มมาไม่มีค่ะ
ไทแรนโนซอรัส
ไม่มีก็ถือตังค์มาอย่างเดียว อะไรจ๊ะ260
นี่ตัวอะไรเนี่ยใครดูออกมั่งนะ ให้ถ่ายนี่คือตัวอะไรครับ นี่ตัวอะไรเลยดูออก ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ โอ้ครับลองกินก่อนแล้วกัน ก่อนนี้ครับสู้ครับแล้วครับพร้อมยอดโอ้โอ้โอ้เอาขาดเลย ตายเลยเหี้ย กำลังเดินอยู่ เอาแล้ว เอาเฮ้ยเขาหลุดเองหนังเหนียวก็ไปคอหลุดเลยเฮีย อยู่ อ๋อ เมื่อไหร่มันหนังเหนียวขึ้นไปนะ นะ นี่คือไทเซอร์ครับ นี่คือไทแรนโนซอรัสเลย มาโซครับอ๋อย่ออ๋ออ๋อ อ๋อหักเลย แต่ว่ามันยังอยู่อ๋อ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  ไม่เล่นไหม นี่คือผู้ชนะครับ เย้ ไว้ก็ว่าไทแรนโน ไทโนซอ ก็คอยาวครับ มาเลยย่อย่อเห็นไหมบอกแล้วตัวนี้เก่งกว่า อะไรอีกแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยพ่อ ว่าแต่ตอนนี้ยังไม่เคยเห็นนะลองมาสู้กับตัวไหนดีกว่า โอ้ตัวนี้ถ่ายเรื่องโซนแล้วละ แต่ตัวย่อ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 ใครชนะเราดูเขาครับ โอ้โหตัวเขาตัววิเขาชนะอีกแล้วมันรู้เมื่อไหร่โอ้ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไม่มีอะไร สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ